ใช่ไหมพี่เล็ก
สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับคลิปนี้เราพาท่านผู้ชมมาหาอะไรกินข้างนอกกันนะครับ อันนี้เราจะใช้รายการว่าหาแดกนะครับ
เดินทางมาจากช่อง
หาแดกไปเรื่อยนะครับวันนี้อยู่กับนายพรานนะครับ
ลงไปตรงนู้นลงไปตรงนู้นลงไปตรง
นี่นายพรานมากับลูก
ไปตรงไม้เทน
ลูก <laughs> นายพรานจะวุ่นๆหน่อยครับ
เดี๋ยวให้พ่อจะเบี่ยงปลา เดี๋ยวมาดูกันเลยครับผม นี่
เดี๋ยวเราจะดูว่า นี่
โอ้ อันนี้ไม่ใช่แหบ้านเรา
เหวี่ยงมาแล้ว เรียบร้อย
นี่เป็นแห่อะไรครับแห่ฝรั่งครับ
แหฝรั่ง
แห่ฝรั่ง
เหวี่ยงได้แห่ฝรั่งนะครับท่านผู้ชม
ติดนะครับติดต่อ
ติดปูนนะติดปูน
เดี๋ยวดูว่าจะได้ปลาหรือเปล่านะครับเอาปลามาทำอะไรกินกัน น้ำนี่ใสเลยนะครับท่านผู้ชมดู
มีปลาเปล่า
เฮ้ยทำเป็นเล่นไป
โอ้ติดนะครับ
พอได้นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าจะเอาปลาไปทำอะไร
โอ้
ได้ปลาอะไรมั่ง
ปลาดินปลาสลิดปลาหมอ จัดไปนั่นเลย
เด็ดเลยเย้
เต็มเลยครับ
นี่แค่
นี่ขนาด
ครั้งแรกนะครับผม
ดูแล้วไม่น่าจะมีอะไรนะครับท่านผู้ชมแต่มันมีนะครับ ดูดิ
แอ่งเล็กๆเองแอ่ง
แอ่ง เล็กๆนะครับ
มาแล้วครับ
เล็กๆ
เจ้าของนามาแล้วครับ
มีปลาด้วยครับ
เจ้าของนามาแล้วครับเตรียม
Nope. ไม่ต้องนั่นเลยไม่ต้องปลดเลย
อันนี้ปลาสลิดนะครับ
ไปพ่อก่อน
เดี๋ยวไปไงอีกเดี๋ยวไปไง
ปลาสลิดบางบ่อ
อย่างเงี้ยนะ
แอ่งเล็กๆยังมีเลย
เล็กไปเปล่า
ปลาหมอ แล้วก็ปลานิลสองตัว แววเข้าไป
แต่เมียไม่มีหรอก
เอาครับเดี๋ยวเราไปอีกที่หนึ่งนะครับ ตรงชายนาทางด้านนู้นนะครับเดี๋ยวลองดูว่าจะมีปลาหรือเปล่าเฮ้ยตรงนี้ก็น่าเหวี่ยงอ่ะเนี่ย ไม่ได้เหรอ ตรงนี้ได้เปล่า
คลิปก่อนหอย
เล็กเนี่ย
ดูแล้วไม่ work
มันไม่ติดปลาหรอก
เหรอ
ผมก็เลยวันนี้ก็เลยมาเปลี่ยนคนภาคแทนครับ
นี่ครับ เดี๋ยวไปดูชายนู้นนะครับ เอาครับ มาถึงที่หมายที่เราจะมาเหวี่ยงนะครับแล้วก็คือสุด ตรงนี้นะครับ สุขธนาเรียกไม่ถูก เดี๋ยวลองเหวี่ยงสักตูมกันครับว่าจะได้หรือเปล่าว้าวเข้าไป แห่ที่เหวี่ยงนี่คือแห่ฝรั่งนะครับท่านผู้ชม มันจะมี อะไรกลมๆเหมือนไม้แขวนเสื้ออยู่ตรงกลางครับ เพื่อให้แห่บานใช่ป่ะ มั้ง
นี่ครับเราได้เต็มเลยครับ
ไม่มีครับมีแต่สาหร่ายครับ เดี๋ยวไปดูอีกที่นะครับอันนี้เวี
เอาไปลูกเพื่อน
ยงเทสดูนะครับ ไม่ติดนะครับ
ติดสลาย
มีแต่สาหร่ายนะครับ เดี๋ยวไปดูอีกที่ครับ เอาละครับ มาพานเวียงอีกเนี่ยตูมเรียบร้อย ไม่รู้ได้เปล่า รู้สึกว่าจะติดขยะนะครับไม่มีปลา
เฮ้ยน้ำมันเยอะ
เหรอ น้ำเยอะไปนะครับท่านผู้ชมผมไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับ เดินเดินตามมา
แต่ว่าคลิปก็ได้
ได้ปลาประมาณ 4 ตัว นี่ครับ ส่วนมากจะติดพวกขยะ พวกสาหร่าย ไปดูอันนี้ครับว้าบเข้าไปครับ มันใหญ่ไปอะ บานไป คูมันเล็กพี่ไม่น่าได้นะ <laughs> ดูทรง แห่มันใหญ่ไป ครับท่านผู้ชมระหว่างทางนะครับท่านผู้ชมเราเห็น ของเล่นตอนที่เราเด็กๆนะครับ นี่ครับ ไก่ครับท่านผู้ชม ผมจำไม่ได้เราเรียกว่าอะไรนะ ที่เขาเอามาตีกันนะครับ ไอ้โต้งไอ้เติ้งอะไรนะผมจำไม่ได้แล้วตอนนั้นรู้สึกว่าจะเด็ก เด็กน้อยนะครับนี่ มันก็คือ ต้นหญ้าที่มีลักษณะอย่างนี้ครับ ที่เขาตีไก่ตีไก่กันนะครับตอนเด็กๆนี่อีกอันนึงครับ สองอันนะครับ นี่ เห็นไหมครับท่านผู้ชม เด็กๆเขาจะเด็ดมาแล้วก็เอามาตีกัน ใครหัวขาดก่อนก็ คนนั้นแพ้นะครับนี่ เลยครับท่านผู้ชม ตีไก่ตีไก่นะครับสมัยเด็กๆนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปตีกับทีมงานของเรานะครับ ให้ทีมงานเลือกนะครับว่าจะเอาตัวไหนนะครับ เราก็มาดูกันว่าใครจะชนะนะครับอันนี้คือระหว่างทางนะครับพอดีเห็นนะครับ ก็เลยถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ ของเล่นตอนเด็ก นะครับ ไม่รู้ชัดหรือเปล่านะครับถ่ายย้อนแสง
Nope.
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว กูให้มึงเลือกเอาตัวไหน
มา
เอาตัวไหน
ผมเอาตัวนี้
เอานะ
มาครับท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวดูว่าใครจะชนะเอากู
เอาผมให้พี่ตีก่อนเลย
ฮะ
ผมให้พี่ตีก่อนเลย
ตีก่อนนะไปก่อนกู
ผมเรียกเอาหัวเล็กนะครับดูหัวเล็กกับหัวใหญ่
เอานะ ใครฟาด
ไอ้ผม
คาดก่อนคนนั้นชนะนะ ฟาบเข้าไปไอ้เหี้ยโดนปะวะ
เอ้ยเดี๋ยวตาผมนะตาผมนะ
กูมัวแต่ดูกล้องอย่างเดียว
ใครจะขายก่อนครับ
โอ้ทุยก็ว่ามาของกูแข็งแรงกว่านะครับท่านผู้ชมนี่
โอ้ตายแล้ว
โอ้โหแข็งแรงกว่านะครับตัวผมชนะนะครับท่านผู้ชม ตัวที่เจมแพ้ไปแล้วครับนี่ ไก่ ไอ้โต้ง ชัดป่าวะ
ได้อยู่นะ
นี่ครับ
ได้ปลาสลิดตัวนึง
สรุปแล้วตัวของผมชนะนะครับท่านผู้ชม ครับระหว่างที่เราเหวี่ยงไปเมื่อสักครู่นี้ได้ไม่กี่ตัวนะครับประมาณนี้ 4-5 ตัวนะครับ
แต่ว่ามันก็ตัวพอดีทำนะครับผมเดี๋ยวเอาไปเอาส้มตำวันนี้ส้มตำปลาเผาแต่ส้มตำยังไม่มี
ต้องตำขี้เกลือ ทุย
ไปซื้อเอา
เดี๋ยวเราไปดูที่อื่นนะครับว่าจะได้ปลาเยอะหรือเปล่านะครับ
Nope.
เอาละครับท่านผู้ชมระหว่างทางนะครับเราเจอแหล่งนะครับนี่แหล่งเหวี่ยงปลานะครับ อันนี้คือ นาคนอื่นเขานะครับแต่อันนี้เป็น เป็นคนที่เรารู้จักนะครับเดี๋ยวเราจะลองมาเหวี่ยงสักตูมสองตูมนะครับ
ตรงนี้ติดตู
ก่อนที่เราจะไปนะครับ <coughs> น่าจะพอมีลุ้นฟาร์มเมื่อกี้นะครับ เพราะว่าสถานที่ก็ใหญ่พอสมควรนะครับ ให้นายพรานลงไปนะครับ แล้วก็เหวี่ยงนะครับ1 2รูปโอ้โหนะครับท่านผู้ชมสุดยอดครับ ไม่ต่ำกว่า80ตัวนะครับ เดี๋ยวรอลุ้นกันนะครับ ว่าจะได้ปลาอะไรมั่ง เชฟเข้าไป เป็นไง มีวิแววไหม <laughs> น่าจะพอได้อยู่นะครับ
ไม่ติดเลย
ไม่ติดเลย เหมือนจะดูดีนะครับ แต่ใกล้นะครับ ตาลุงเจเหวี่ยงหนึ่งทีนะครับ ไปไหน อ้าว1 2 ฟลุป พอได้ครับ เหมือนจะมีแต่ไม่รู้มีเปล่า เอาครับเดี๋ยวให้นายพรานเหวี่ยงอีกรอบครับ ฟราบเข้าไป แห่เล็กกำลังดีนะครับ ครับเดี๋ยวเหวี่ยงอีกรอบหนึ่งฟราบเข้าไป สลับกันนายพรานนะครับนายพรานเหวี่ยงกันฟราบเข้าไป ติดท่อหน่อยครับ ให้เจมเหวี่ยงครับรอบนี้
โอ้ย ไม่มาเลย
Nope. เอาละครับท่านผู้ชมหลังจากที่เรา คว้านเหวี่ยงทุยขวดเหล้าขาวเกี่ยวอะไร
มัน
เหวี่ยงปลามา
ต้องมี
นะครับหลังจากที่เราคว้านหาปลามานะครับก็ได้ประมาณนี้นะครับ นี่ มีปลาช่อนติดมาตัวนะครับพอดีฟุกนะครับ แล้วก็น่าจะเป็นปลาหมอเยอะหน่อยนะครับ
ต้องให้เซียนให้เซียน พี่เล็กจับปลาโชว์ดิพี่เล็กจับปลาช่อนโชว์ดิโชว์นี่ระดับเซียนเล็ก
สุดยอดครับทุยก็ว่า
แน่
แน่นอนจริง
จ้างมา
นี่ครับ
แล้วก็ได้ปลาช่อนมาตัวนะครับ
อันนี้เขาเรียกว่าช็อตบล็อกไหม
ไม่บล็อกครับอย่างนี้ไม่บล็อก ถ้าบล็อกก็ประมาณคอขวด
อ๋ออันนี้ปลาช่อนสายใหญ่นะครับ
ปลาหมอไทยครับ
ประมาณนี้ครับตัวประมาณนี้
สายใหญ่สายฝรั่งครับ
นี่ปลานิล
เดี๋ยวเราจะทุยก่อน เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับปรึกษากันว่าจะทำอะไรนะครับสำหรับปลาพวกนี้นะครับ
เดี๋ยวเราก็จะ
เอาละครับท่านผู้ชมหลังจากที่เราทำการตกลงกันแล้วนะครับเราก็จะทำเมนูปลาเผานะครับก็พอดีได้ปลาช่อนตัวใหญ่มานะครับ ตอนแรกว่าจะทำหมกแต่ทีนี้ พอดีได้ปลาช่อนตัวใหญ่ๆนะครับเราก็จะเอามาเผานะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ทีมงานเราเอาปลาไปล้างเรียบร้อยนะครับ
ครับผม ปลาเผา
ปลาย่างครับปลาย่าง เอาครับผม เราเตรียมปลาย่างก่อนนะครับตอนนี้เราแบ่งทีมงานเป็น2ชุดนะครับนี่คือลุงเจก็จะไป ก่อไฟนะครับส่วน เจมก็ เสียบปลาอยู่นะครับเตรียมปลานะครับ เพื่อจะนำไปย่างนะครับ อันนี้เราเสียบด้วยไม้กระถินนะครับ
ลมแรงนะเนี่ย
มาดูว่าปลาย่างของเราหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับ พอดีได้ปลาช่อนมาครับ
ลมค่อนข้างแรงเลยวันนี้คือเหมือนฝนจะตก
ปลาช่อนอเมซอน
ทุย ก็อย่าลืมฝากกดติดตามนะครับรายการของเรานะครับรายการหาแดกนะครับ
พี่เดียว
รายการของช่อง Deaw D Day นะครับเป็นรายการใหม่นะครับ
แดกทั่วทิพย์ทั่วแดน
เอาครับท่านผู้ชมอันนี้คือปลาที่เราเตรียมเสียบไว้เรียบร้อยนะครับ ส่วนอันนี้ก็คือ กองไฟนะครับ ที่เรา จุดไว้นะครับแล้วก็จะมีไม้งามนะครับที่ลุงเจได้ทำไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะใส่ เอาปลาพาดตรงไม้งามใช่ป่ะลุงเจ
ครับผมใช่ครับ
นี่ครับพาดลงไปที่ไม้งามนะครับ
เดี๋ยวเรามา ทาเกลือ ปลาก่อนหมักไว้
ช่วงนี้เดี๋ยว ทำการทาเกลือนะครับ
เอาเกลือ ทาที่ตัวปลาไว้เลย
นี่ครับทาเกลือที่ตัวปลาให้ทั่วนะครับ ทาเพื่ออะไรไม่ให้มัน
ไม่ให้มัน
ให้ไหมเหรอ
ไหม้แล้วก็เวลา ความเค็มมันก็จะ
เข้าไปในเนื้อ
ใช่เนื้อปลา
ทำให้เนื้อปลา
อร่อย
อร่อยนะ
เกลือนี้สามารถช่วยให้ ปลาไหม้ช้าไงถ้าเกิดว่าเราไม่ทาเกลือมันจะ ไหม้เร็วขึ้น แล้วก็เอาเกลือโรยๆไว้
เหมือนพอกเอาไว้นะ
แต่ถ้า ที่เขาทำขายกันจริงๆแล้วเขาจะมีส่วนผสมของแป้ง ไปด้วย ให้ทำให้
ทำให้มันเกาะอย่างเงี้ย
ให้เกาะอยู่นานนะให้ปลาไม่ ไหม้อะ
แต่อันนี้เราทาดิบๆไปเลย
ครับแค่นี้ก็พอมันก็คงไม่ไหม้เท่าไหร่ แล้วทิ้งไว้เงี้ยแหละเดี๋ยวเราพอไฟติดแล้ว เราก็จะเอาไปย่างกัน ทิ้งไว้อย่างนี้ก่อน ครับผม
ตอนนี้ก็รอ
รอไฟให้เป็นถ่านก่อนแล้วเราก็
ไฟของเรา
นำไปย่าง
Nope.
ย่างได้เลย
เอาครับ
เดี๋ยวระวังเลยครับเดี๋ยว
ตอนนี้
อาจจะติดถ่านนิดนึงไม่เป็นไร งั้นเดี๋ยวปลาจะได้ อย่าให้มันติดถ่านมากเลยมันจะไหม้
ตอนนี้เราก็นำปลามาวางไว้น่าจะมีอะไรพูกตรงนี้หน่อย
ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวเอาไอ้นี่ก็ได้ขั้นไว้มันก็ไม่หล่นละ น่าอยู่แล้ว อันเนี้ย
นี่ครับ
ไม้มันแตก
ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราก็หมุนๆเอานะครับใช่ป่ะ
ใช่
ทางไหน
เวลานั้นเราก็ดูให้ ปลามัน ไม่ต้องไหม้มาก พยายามให้มันสุกทั่วๆกันเดี๋ยวจะเป่าให้ไฟมัน ลุกขึ้นหน่อย
แต่ย่างถ่านงี้ดีนะเพราะว่ามันมีกลิ่นหอมของพวก ถ่านนะพี่ กลิ่นฟันถ่านกลิ่นอะไรเงี้ย
ถ่าน
มันมีความหอมมีเสน่ห์ในตัวนะครับดีไฟเอาไปย่างแก๊สย่างไง ก็ค่อยย่างไปนะครับ
พอได้อยู่
ย่างไปกลับไปนะครับ ฟลึบฟลึบ มันจะหมุนตามเรา นะครับหมัง หมุนตามเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม
ไม่เท่าไหร่นะได้อยู่ได้อยู่
ได้
แล้วเราหมุนมันก็จะพลิกทั่วตัว สามารถหมุนได้
จะล่น
ไม่หล่นไม่หล่นวางได้เลย ใช้ไม้ที่ขัดไว้ สักครู่ก็ได้เวลานั้นเราก็ค่อยหมุน เดี๋ยวยกขึ้นนิดนึง เอาวางไม้เลย ก็ให้มันสูงขึ้นนิดนึง
ตรงง่ามมันแยกกันนะครับ
วางเลยวางได้
เรียบร้อย ตอนนี้ลมก็ค่อนข้างที่จะพัดนะครับไม่รู้ว่าฝนจะมาหรือเปล่า ลมพัดดีนะครับเย็น
Nope.
เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้ปลาของเราก็เริ่มแห้งๆแล้วนะครับท่านผู้ชม อันนี้ตรงหัวลากนี้ลุงเจเอาเชือกมาผูกนะครับเพื่อทำให้ เวลากลับมันจะไม่ ลื่นนะครับปลามันจะไม่ขยับ กลับอยู่ตรงไหนท่าไหนท่านั้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราสักครู่นะครับเริ่มแห้งนะครับเกลือ เอาละครับท่านผู้ชมฝากน้องๆและท่านผู้ชมก็ติดตามนะครับช่วง หาแดกของเรานะครับท่านผู้ชมดูว่า คลิปหน้าเราจะทำอะไรกันอีกนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูปลาของเรานะครับว่า ตอนนี้เนื้อปลาของเราเป็นยังไงนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมนี่ครับ ปลาของเราเริ่มจะเกรียมๆแล้วนะครับความสุกก็ค่อนข้างที่จะ ใกล้แล้วนะครับอันนี้ก็อยู่ที่ความสุกระดับ7นะครับ ความสุกของเรามี10ระดับนะครับ เมคขึ้นมาเองครับ <laughs> เดี๋ยวสุกแล้วเรามาแล่ดูนะครับว่าเนื้อมันจะเป็นยังไงนะครับ ช่วงนี้ก็ใกล้ๆแล้วนะครับใกล้จะสุกแล้วนะครับ อันนี้ก็มีเดือดปุดๆนะครับปุดๆฟืบ เกล็ดเกิดเริ่มไหม้แล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ใกล้แล้วนะครับ
Nope.
เอาละครับท่านผู้ชมหลังจากที่เราย่างสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้ปลาของเราก็น่าจะถึงระดับ10แล้วนะครับระดับความสุกระดับสุดท้ายของเรานะครับ เดี๋ยวเราจะเอาขึ้นไปดูนะครับว่าเนื้อของปลาเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ หลังจากที่เราย่างมาสักพักหนึ่งนะครับ
ผมว่ามันต้องสุกแล้วแหละ เพราะว่าวันนี้มันอาทิตย์แล้ว
ทุยอ๋อ มันเกี่ยวนะ
เอาเหรอ
เอานะครับ เดี๋ยวเราจะยกขึ้นไปข้างบนนะครับ ว่าจะเป็นยังไง เอาละครับท่านผู้ชมเราก็นำปลาของเราขึ้นมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะทำการเปิดเนื้อให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับว่าเนื้อปลาของเราจะเป็นยังไงนะครับ ครับ
ครับเดี๋ยวเราก็มาทำการเปิดเลยเอาเจมเตรียมพร้อม
เตรียมพร้อมยัง
ชิมว่า นั่นหรือเปล่านะ
ไปดูการเปิดเนื้อของเรานะครับ ส่องใกล้ๆครับ
โอ้
เป็นไงครับ
นี่เจม
เหลือง
เป็นไงสุกไหมเจมบอกไม่สุกใช่ไหม
เหมือนจะ สุกไหม
สุกสุกโอ้นี่ ถ้าเกิดว่าเรา ใส่เครื่องนะเครื่องยัดไส้นะ
จะหอม
มีตะไคร้นะพี่เนาะ
ใช่ใช่จะหอม
กินข้าว
เราก็มีเราไม่ได้ยัดให้มันหอมซึ่งนี่
ไม่รู้ตอนแรกเราไม่รู้นะเราก็ว่าจะทำอย่างอื่นไง
ตะไคร้เราก็ไม่ได้เอามาด้วยไงนี่เนื้อฮะขาว ขาวยังก็เนื้อสาวๆเลย โอเคครับเดี๋ยวแล้วชิม
กลิ่นหอมก็อยู่ในระดับหนึ่งนะครับ เดี๋ยวให้ที่เจมลองชิมดูฮะ
ไม่มีช้อนนะเจม
มือเลยพี่
โอ้โหมันร้อนนี่มันร้อนมาแล้วใช้มือเปิดอะ
วันนี้เราก็ได้ปลามาหนึ่งตัวนะครับที่เราหากันมา วันนี้ต่อไปก็จะเป็นการ ชิมรสชาติ นะครับผมเราพอได้ที่แล้วนี้ก็คือปลาข้อ
ปลานะ
ไง ปลาข้อใหญ่มาฮอตแล้ว
แปลว่า
ปลาก็คือภาษาไทยก็คือ ปลาช่อนมาแล้วนะครับ ปลาช่อนมาแล้ว
เนื้อหวานหวาน
ปลาช่อนมาแล้ว
มีรสชาติเค็มๆของเกลือหน่อยเจม
ใช่พี่
ใช้ได้ใช้ได้ นี่ฝีมือเราเองเลยเนี่ย
แมงวันแมงวัน
อันนี้ได้อยู่ได้อยู่
เป็นไง จิ้มป๊าบเข้าไป ซัดเข้าไปวืบ
ขาดที่ไม่ได้เลยคือ
หนึ่งกรึบ
วิกกี้ไว้วิกกี้
วิกกี้กรรมกร
ใช่ครับ
ล่อเข้าไปกรุบเรียบร้อยสะบัดหัวชวาบ
เปรี้ยวเผ็ดดี
เนื้อปลา
เดี๋ยวได้ถ้ามีช้อน
รสชาติโอเคนะ
เย็นกว่านี้หน่อยนะแจ๋วเลย
มันจะเค็มๆหน่อยๆใช่ไหมไหนบอกรสชาติดีเป็นไง
น้ำจิ้มก็เผ็ด อร่อยปลาก็ได้ที่
ความจริงเนี่ยเราต้องเอาเครื่องมาโขกน้ำจิ้มให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเลยนะเหมือนว่าไอ
ไม่ได้เตรียมมา
เหมือนคลิปไอคนป้าเคยดูป่ะไอที่ว่ามันเอาอะไรตอกตอกตอกตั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 ก เอาอะไรทุบทุบพริกทุบโบ๊ะกระเทียม
ใช้ได้ใช้ได้รสชาติ ถ้ามีเครื่องใส่ หมักกว่านี้
ถือว่าโอเคนะครับ
จะหอมนะอร่อยนะ
ประสบความสำเร็จนะครับ กับคลิปนี้นะครับสำหรับ
ก็ลงทุนหาปลา ตามคลอง3-4คลองเอาเลย
สำหรับรายการของเราในคลิปนี้นะครับ เราตั้งชื่อรายการว่า หาแดกนะครับท่านผู้ชม เอาละครับท่านผู้ชมอย่าลืมนะครับ กดติดตามด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปต่อๆไปนะครับ คลิปนี้ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ